สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้องป้องปายสวัสดี เอฟ ซี เด้อจ้าพี่น้อง จากที่น้องเก๊กไม่ได้เข้าป่านานเนาะตั้งแต่ฤดูเห็ดนะเซาเนาะมามาเบิ่งเห็ดบดพี่น้องมื้อนะอีหมีบออีไดอีมานบอพี่น้องว่าได้มาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเก๊กได้เด้อจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ามาลุ้นกันจ้าพี่น้องจ้า ไปจ้า เดินหาจ้า หาตามป่าไม่มีขอนก็หาตามอันน้อยๆมัน ให้มันออกเนาะ เรานี่ก็ได้ สามดอกสี่ดอกห้าดอก ห้า อันไม้ให้มันหัก ลง ใจเนาะว้ายตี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 พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า เบิ้งว้ายพี่น้องกำลังอ่อนๆว้ายกำลังเป็น เบิ้ง ดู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  ยาพี่น้อง ลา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 ฮีน้องฮีน้องฮีน้อง โอ้ยกำลังอ่อนๆจ้า น้อง อืม อืม เป็นตาเป็นแมวก็จะเอาหมดจ้ะ เจออีกจะคอนเด้อ นี่จ้า จ้าเก็บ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  นะเนาะ เบิ่ง ได้ละ ดูบักกะซุนหน่อย กำลังออกพี่น้อง อืม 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 นี่เนาะ โอ้ ไม่ไม่ไม่มี กำลังออกพี่น้อง ดอกใหญ่กว่านี้แต่จังหน่อยก็บ่ได้ กำลังเป็นรากเป็นตอ อืม เบิดบ่ หมดไหมหมดไหมหมดไหม หมดแล้ว ได้ละได้ออกละไอ้น้องได้ออกได้หันละ สองดอก พี่น้องกำลังน้อยๆ อืม โอ้ย ออกนำสนิ นี่น้อง โอ้ยดอกหน้าจังพี่น้อง อืม หนึ่งดอกเนาะ เห็ดเท้า จ้าพี่น้องได้ไม่เยอะจ้าได้หอกินหออ้ออยู่จ้า กระดอกน้อยไล่พี่น้องลุม
น่ะกำลังออกว่ะ
เอาให้ได้มาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง บ้านฉันสวรรค์บนดินไม่ได้ลงคลิปจ้ะแค่ เอาไว้สำนีละ